สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับจัดส่งเนี่ยครับ คูโบต้า L5018 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับวันนี้ลูกค้าจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนั่นเองนะครับ ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับยึดสีใบมีดด้านหน้านะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นนะครับ อันนี้ราคาอยู่ 500,000 ต้นๆนะฮะ รถจดทะเบียนปี 60 นะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้ง2สาขานะครับก็โทร 087-522-3883 นะครับ 095-339-9988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับโทรมาสอบถามก็ได้ครับต้องการรถรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิสกินะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ